บุญกฐินนี้เป็นบุญใหญ่นะครับนะ ไม่ใช่ว่าปีหนึ่งมีครั้งเดียวเดือนเดียวนะครับ ใครพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ คราวนี้ก็คอยไปอีก 1 ปีนะครับ กว่าจะได้เจอบุญกฐินอีกนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวหนึ่งเดียวที่วัดห้วยบงของเราวันนี้นะครับ ขอเชิญทุกท่านจับจองผ้าไตรจีวร ผ้ากฐินสามัคคีได้เลยนะครับ ไตรละ 999 บาท แล้วก็ขอเรียนแจ้งต่อเจ้าภาพกฐินสามัคคี เจ้าภาพผ้าไตรทุกท่านทุกคณะ 10 โมงเช้านะครับ เราจะทำการแห่องค์กฐินนะครับ ขอเชิญทุกท่านมาจับจองได้เลยนะครับ จับจองเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของผ้ากฐินนะครับ บุญมาถึงแล้วนะครับ ท่านอย่าปล่อยโอกาสบุญอันนี้ผ่านไปโดยไม่มีประโยชน์นะครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวหนึ่งเดียวที่วัดห้วยบงของเรานะครับนะ ขอเชิญทุกท่าน เมื่อทุกท่านได้รับผ้าไตรจีวรแล้ว ท่านใดยังไม่ได้ทานอาหารเช้าขอเชิญเลยนะครับ ขณะนี้เจ้าภาพโรงทานของเราก็พร้อมแล้ว 40 กว่าร้านด้วยกัน ที่จะมาทำการบริการอาหารหวานคาวเครื่องดื่มน้ำดื่มเย็นๆนะครับ ขอเชิญทุกท่านไปร่วมรับประทานอาหาร ไปทานโรงทานได้เลยนะครับ ขณะนี้เจ้าภาพโรงทานวัดห้วยบงของเราก็พร้อมแล้วที่จะบริการให้ต่อญาติพี่น้อง ต่อคณะเจ้าภาพกฐินสามัคคี หรือว่าเจ้าภาพผ้าไตรจีวรนะครับ ช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านไปทานอาหารที่โรงทานก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะครับ ขอเชิญชิมได้เลยนะครับ ชิมทุกร้านเลยนะครับนะ มี 10 กว่าร้านด้วยกันนะครับ รอกันนิดกันหน่อยนะครับ ขณะนี้นะครับ กองอำนวยการวัดห้วยบงของเราก็กำลังเปิดประตูบุญรองรับศรัทธาของญาติพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมาร่วมโมทนาบุญกฐินนะครับ ประจำปีวัดห้วยบงของเราปีนี้ ทุกท่านเมื่อเดินทางมาถึงวัดห้วยบงของเราแล้ว จงตรงมาที่กองอำนวยการของเราได้เลยนะครับ ขณะนี้พระครูธิติสุวรรณวงศ์ หรือว่าหลวงพ่อพระอาจารย์ทองคำ เจ้าอาวาสวัดห้วยบงของเราก็กำลังนั่งคอยแรงศรัทธาของญาติพี่น้องบ้านห้วยบงของเรา หรือว่าญาติพี่น้องชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติของเรานะครับ ที่ท่านได้มีจิตใจเลื่อมใสอันสูงส่งในเป็นบุญในพระพุทธศาสนา บุญเป็นที่พึ่งของเรานะครับ ขอเชิญทุกท่านมาจับจองผ้าไตรผ้ากฐินสามัคคีได้เลยนะครับ ไตรละ 999 บาท ปีหนึ่งมีครั้งเดียวหนึ่งเดียวที่วัดห้วยบงของเราวันนี้ ปีนี้นะครับนะ หากท่านปล่อยโอกาสนี้ผ่านไปพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ มีหนึ่งเดียววันเดียวนะครับ ที่เกิดขึ้นบุญใหญ่ที่วัดห้วยบงของเราแห่งนี้นะครับ